ไม่บอกตรงๆแต่มีกรี๊ด เพจดังเจ๊มอย108ตอบให้แอฟ ทักษอรคบใครกันแน่ระหว่างนนกุล กับทิมพิธางานนี้ถึงไม่บอกตรงๆแต่คำตอบชัดเจนจนแฟนคลับกรี๊ดชี้ให้รอฟังจากปากเจ้าตัวเอง เรื่องราวความรักของแอฟ ทักษอรยังคงเป็นกระแสจิ้นที่เรือแล่นแรงมากระหว่างฝั่งกองเชียร์แอฟนนกุลและแอฟกับทิมพิธาซึ่งแม้ว่าฝั่งของทิมพิธาจะเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นแต่ก็ยังคงถูกจับตาอย่างต่อเนื่องว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้หัวใจของนางเอกคนสวยจะเป็นใครกันแน่ ล่าสุด 16 ตุลาคม 2566 เพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอย108 ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสจิ้นนี้หลังจากมีคนถามมาตลอดว่าใครกันแน่ที่มาวินซึ่งแม้ว่าเจ๊มอยจะไม่ได้ตอบตรงๆแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนอยู่ในคำตอบนั้นแล้วข้อความระบุว่า เมืองแม่แอฟไม่ได้บอกใครเลยนอกจากคนสนิทแม่จริงๆเท่านั้นที่รู้อาจเป็นเพราะแม่อยากค่อยเป็นค่อยไปใครจะจิ้นนนกุลจิ้นพี่ทิมแม่ก็ไม่ติดใครมีความสุขกับการเชียร์นนกุลก็ยินดีใครฟินกับพี่ทิมก็ตามสบาย ส่วนกูนั้นเท่าที่รู้คือคนไหนที่อยู่กับเราในยามทุกข์และสุขก็คนนั้นและเรื่องอายุไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะวันนี้แม่มีพร้อมทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวคือคนที่เคียงข้างแม่และต้องเป็นคนที่หิวใจแม่ได้ดีแค่นั้นเอง ฮั่นแน่กูรู้นะว่าพวกเมืองแอบยิ้มรอฟังจากปากแม่เองค่ะ ด้านบรรดาชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามากรี๊ดกับคำตอบดังกล่าวบ้างก็บอกว่าดูจากแววตาทั้งสองคนในงานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะรอเปิดตัวค่ะก็คิดว่าคนนั้นตลอดนะตั้งแต่แรกๆแล้วมันชัดเจนอยู่แล้วแม่พูดแบบนี้รู้เลยโอเคใช่แน่นอนและอื่นๆขณะที่อีกไม่น้อยก็ขอเชียร์คุณทิมพิธาต่อไป